ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ ถนนกว้างแปดเมตรป้าย จราจรลบเลือน มีรอยป่าซ่อม เส้นจราจรลบเลือน ศูนย์บวกหนึ่งร้อยมีรอยป่าซ่อม ศูนย์บวกสองร้อย มีป้ายเถื่อนอยู่ในสายทาง ศูนย์บวกสามร้อย มีสะพาน ศูนย์บวกสามร้อยห้าสิบ สะพานยี่สิบสี่คูณเก้าเมตรกว้างยี่สิบสี่ ศูนย์บวกสี่ร้อย ถนนมีรอยปะซ่อม ศูนย์บวกห้าร้อย ถนนมีรอยปะซ่อม ถนนแตกร้าว ศูนย์บวกหกร้อย ถนนป่าซ่อมมีรอยหลุดล่อน ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ศูนย์บวกเจ็ดร้อย ควรตัดหญ้าข้างทาง ศูนย์บวกเก้าร้อย ถนนมีรอยป่าซ่อมหนึ่งกิโล ถนนมีรอยป่าซ่อมหนึ่งกิโลหนึ่งร้อย หนึ่งกิโลสองร้อย หนึ่งกิโลสามร้อย นิคมสหกรณ์แม่แจ่มหนึ่งกิโลสี่ร้อย มีดินกองอยู่ในสายทางหนึ่งกิโลสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งกิโลห้าร้อย ถนนแตกร้าว หนึ่งกิโลหกร้อย หนึ่งกิโลเจ็ดร้อย หนึ่งกิโลแปดร้อย เริ่มรอยต่อโอเวอร์เลย์ใหม่หนึ่งกิโลแปดร้อย หนึ่งกิโลเก้าร้อยถนนดี มีเส้นจราจรครบ สองกม ถนนกว้างแปดเมตร สองกมหนึ่งร้อย มีดินกองอยู่ในสายทาง สองกมสามร้อย ถนนมีรอยป่าซ่อม สองกมสี่ร้อย อบต.นาคอเรือ สองกมห้าร้อย ควรตัดแต่งกิ่งไม้ สองกมหกร้อย สองกมเจ็ดร้อย โรงเรียนบ้านนาคอเรือ สองกมแปดร้อย สองกมเก้าร้อย สามกม ห้าศูนย์ สิ้นสุดถนนโอเวอร์เลย์ เริ่มถนนไม่มีเส้นจราจร สามกมหนึ่งร้อย ควรติดตั้งป้ายบังคับเตือน สามกมสองร้อย ควรทาสี ควรตีเส้นจราจร สามกมสองร้อย ควรติดตั้งป้าย ควรติดตั้งหลักนำโค้ง สามกมสามร้อย ถนนเสียหาย พื้นผิวถนนคอนไอโอเวอร์เลย์หลุดล่อน สามกมสี่ร้อย สามกมสี่ร้อย สามกมห้าร้อย ควรทาสีหลักนำโค้ง สามกมห้าร้อย สามกมหกร้อย สะพาน เจ็ดสิบห้าคูณเจ็ดเมตรห้าสิบควรทำผิวมา ตั้งแต่เริ่มโอเวอร์เลย์มาถึงสะพาน เจ็ดสิบ ห้าเมตรคูณเจ็ดเมตรห้าสิบสะพาน สามบวกเจ็ดร้อย มีรอยป่าซ่อมเป็นสี่เหลี่ยมทั้งผืน สามบวกเก้าร้อย สามบวกแปดร้อย สามบวกเก้าร้อย สี่กม ถนนแตกร้าว สี่กมหนึ่งร้อยถนนแตกร้าว ไม่มีรอยป่ารอยป่าซ่อมแค่บางส่วน สี่กมสองร้อย สี่กมสามร้อยห้าสิบ รอยต่อจ้างเหมา พารา สี่กมสี่ร้อย สี่กมห้าร้อยสิ้นสุดรอยต่อไอ้จ้างเหมาพาราถนนเริ่มแตกร้าว สี่กมหกร้อย ถนนแตกร้าว สี่กมเจ็ดร้อย ถนนแตกร้าว สี่กมแปดร้อย สี่กมเก้าร้อย มีหญ้าปกคลุมอยู่ในไหล่ทางควรตัดหญ้าห้ากม ถนนแตกร้าว ห้ากมหนึ่งร้อย ถนนแตกร้าว ห้ากมสองร้อยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแตกร้าวมีรอยป่าซ่อมแค่บางส่วน ห้ากมสามร้อย ถนนมีรอยป่าซ่อมแค่บางส่วนถนนแตกร้าว ห้ากมสี่ร้อย ห้ากมห้าร้อยควรตัดแต่งกิ่งไม้ ถนนแตกร้าว ห้ากมหกร้อย ห้ากมเจ็ดร้อยถนนแตกร้าว มีรอยปะซ่อมแค่บางส่วน ห้ากมแปดร้อยมีรอยแตกร้าวมีรอยปะซ่อมแค่บางส่วน ควรตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าข้างทาง ห้ากมเก้าร้อย เริ่มไอ้ถนนโอเวอร์เลย์จ้างหกกมเริ่มถนนโอเวอร์เลย์จ้างเหมา หกกมหนึ่งร้อยสิ้นสุดโอเวอร์เลย์จ้างเหมา หกกมสองร้อยมีป้ายเถื่อนอยู่ในสายทาง ถนนแตกร้าวหกกมสามร้อย หกกมสี่ร้อย หกกมสี่ร้อย หกกมสี่ร้อยถนนกว้างแปดเมตร หกกมห้าร้อยถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนแตกร้าว หกกมหกร้อยถนนแตกร้าว หกกมเจ็ดร้อยควรตัดแต่งกิ่งไม้ถนนแตกร้าว ควรติดตั้งหลักนำโค้ง หกกมแปดร้อย สิ้นสุดโอเวอร์เลย์จ้างเหมาหกกมเก้าร้อย เริ่มถนนไม่มีเส้นจราจร มีดินกองอยู่ในสายทาง เจ็ดกม มีรอยป่าซ่อม ถนนไหลแตกร้าวถนนทรุด เจ็ดกมสองร้อย เจ็ดกมสามร้อย เริ่มงานฉาบผิวเซอรารี่ ไม่มีเส้นจราจร มีเศษปูน หล่นอยู่ในสายทาง ควรตีเส้นจราจร เจ็ดกมสี่ร้อย ควรทาสีหลักนำโค้ง ห้ากมเจ็ดร้อยถนนมีรอยป่าซ่อมถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ หก ไปเจ็ดกมหกร้อย ควรทาสีหลักนำโค้ง เจ็ดกมเจ็ดร้อย ถนนแตกร้าว ควรติดตั้งป้ายบังคับเตือน เจ็ดกมเจ็ดร้อย เจ็ดกมแปดร้อย ถนนแตกร้าว เจ็ดกมเก้าร้อย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ แปดกมโรงเรียนบ้านแม่งูด ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ควรโอเวอร์เลย์ แปดกมหนึ่งร้อย แปดกมสองร้อย ควรตัดหญ้าข้างทางตัดแต่งกิ่งไม้ แปดกมสามร้อย ถนนแตกร้าว แปดกมสี่ร้อย แปดกมห้าร้อย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ แปดกมหกร้อย แปดกมเจ็ดร้อย ถนนมีรอยป่าซ่อมหลุดล่อน ถนนแตกร้าว แปดกมแปดร้อย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ รอยป่าซ่อมแค่บางส่วน แปดกมเก้าร้อย ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ รอยป่าซ่อมแค่บางส่วน ถนนแตกร้าว เก้ากม สิ้นสุดสายทาง บ้านวังลุงห้วยดินดำ เก้ากมหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด